ความสุขคือสิ่งที่ทุกคนต้องการ แล้วทุกคนคิดว่าใครล่ะคะจะทำให้เรามีความสุขได้ ก็ตัวเราเองนี่ล่ะค่ะ สุขทุกข์อยู่ที่ใจเราเอง อันนี้จริง ถ้าใจเราสุข เราก็มีความสุข ใจเราทุกข์ เราก็มีความทุกข์ เพราะฉะนั้นสุขทุกข์อยู่ที่ใจเรา คิดให้เป็นสุขเราก็มีความสุข คิดให้ตัวเองทุกข์เราก็มีความทุกข์ พาตัวเองออกไปหาความสุขค่ะทุกคน อะไรที่ทำแล้วมีความสุขทำมันวันนี้เลยค่ะ อยากกินอะไรก็กินค่ะ อยากไปไหนก็ไปค่ะ อะไรทำแล้วมีความสุขก็ทำ นอกจากการสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้ว การสร้างความสุขให้กับคนรอบข้าง คนที่เรารัก ให้เขาเหล่านั้นมีรอยยิ้ม มีความสุข เราก็สุขใจไปด้วยทุกคนว่าจริงไหมคะ ไม่ต้องรอให้ถึงวันนั้นวันนี้แล้วค่อยทำค่ะ ทำวันนี้เมื่อมีโอกาส ทำทุกวันให้มีความสุขกับคนที่เรารัก จะทำให้เราไม่ต้องใช้คำว่า รู้งี้ในอนาคต เพราะเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้ว อนาคตเราจะไม่เสียดายอะไรเลย ฝากถึงใครก็ตามที่คิดว่าจะทำอะไรดีๆ กับคนที่เรารักแล้วยังไม่ได้ทำ เริ่มลงมือทำได้เลยค่ะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง โอกาสจะมีอีกไหม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้ให้เต็มที่นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คีรีมันตากาญจนบุรีค่ะ อย่าลืมนะคะ ความสุขสร้างได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาสร้างให้เราค่ะ